Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม DragonNest 2 Evolution นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีเรื่องจะมาแนะนำอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะเป็นเรื่องของสิ่งที่ควรรู้นะครับ ที่บอกเลยว่าถ้ารู้แล้วนะครับ จะสะดวกเล่นง่ายและก็เล่นแบบสบายใจนะครับ เรื่องที่ผมจะบอกนั่นก็คือนะครับ ตัวบัตรเปลี่ยนอาชีพเนาะ ทำไมถึงสบายใจนะครับ นี่มันประมาณนี้ครับ เนี่ยอย่างปัจจุบันเนาะผมเล่นตัวของCrusader มานะครับนะครับ หรือ Paladin นั่นเองเนาะนะครับเนี่ยซึ่งเล่นมาแล้วเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนสายนะครับ มันดีไงเนาะนะครับ การเปลี่ยนอาชีพเนี่ย สมมติว่าปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดปัจจุบันมีทั้งหมด 4 อาชีพหลักๆ ใช่ไหมแล้วก็เราเลือกเล่นมาแล้วนะครับ เล่นยันเวล 80 นะครับ เป็นคลาส 3 แล้ว แต่ว่าจะมีอาชีพใหม่เข้ามาอัปเดตเข้ามานะครับ บอกเลยนะครับว่าสามารถเปลี่ยนได้เลยด้วยตัวละครเดิมเลยเนาะที่เลเวล 80 เนาะนะครับ ความจริงฟังก์ชันเนี้ยมันใช้ได้ตั้งแต่เวล 40 แล้วนะฮะ นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างอันเนี้ยผมสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพ Assassin ก็ได้หรือว่าตัวอะไรนะ Engineer นะครับ นะฮะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ และถามว่าดียังไงเนาะเนี่ยพวกเลเวลตามไปหมดนะครับ แล้วก็ของต่างๆนะครับ ตามไปแต่ใช้ไม่ได้เนาะเพราะคนละอาชีพ แต่ที่ตามไปนะครับคือตีบวก ตีบวกตามไปนะครับเนี่ยพวกนี้ตามไปเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูเนาะนะครับ ไปลองเปลี่ยนเลยดีกว่า ขอแนะนำนะครับร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับ บอกเลยนะครับว่าบริการดีทันใจปลอดภัย 100% นะครับ ไม่ว่าจะ Pay to Win หรือ Pay to Fin ก็เติมได้หมดนะครับ สามารถทักได้ทั้งในแฟนเพจและก็ LINE แอดนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจาก RLeng GiMiNG ด้วยนะครับ คือผมอยากไปลองเล่น Moon Lord นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะเล่นอันไหนเนี่ยนะครับพอเปลี่ยนนะครับ บอกเลยว่าสิ่งที่ตามไปก็คือพวกตีบวก และอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไรครับ costume ครับ แล้วก็หน้าตาด้วย เห็นไหมหน้าผมขาวเลยสวยเลย ไม่แน่ใจว่าหน้าตาไปด้วยหรือเปล่า แต่ว่าหน้าเขาสวยๆไงไม่รู้ <laughs> นะครับ เนี่ยแต่ตีบวกไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ costume ครับ นี่ costume ไปด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมซื้อ costume ให้กับตัว Crusader หรือตัว Paladin แค่เท่านั้นนะ แต่บอกเลยว่า ไปด้วยครับ ตีบวกไปด้วยนะครับ นะครับเยอะนะฮะโทษที มีคอมเมนต์มาเหมือนกันว่านะครับเยอะแต่ผมก็ คือก็พยายามปรับเลยครับแต่ว่าจุดมุ่งหมายในการทำคลิปก็คือเพื่อประโยชน์เนาะ เพื่อประโยชน์ของเพื่อนๆแล้วก็แบบแชร์ความรู้นะครับแต่ถ้าไหนที่พยายามปรับได้เดี๋ยวพยายามปรับนะ บางที คือผมก็รู้ก่อนหน้านี้แหละว่าตัวเองติดนะครับแต่แก้ไม่ได้สักที <laughs> นะครับนี่ <laughs> นะครับอีกสักทีช่างมันเถอะนะครับก็ นะครับเงี้ยติดอ่ะมันติด ต้องไม่พูดเพราะใช่ป่ะ อย่างนี้นะมันก็มาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมาด้วยนะฮะ นะครับเดี๋ยวชุดคอสตูมก็มานะครับตีบวกก็มา นี่ตีบวกก็มานะครับ ครับอีกสักที เนี่ยทีนี้เราก็เล่นได้แล้วนะครับแต่อุปกรณ์นะครับว่าตอนย้ายมาที่แรกเนี่ยจะไม่มีเลยนะต้องมาหาใหม่ ก็มาหาได้จากพวก dungeon พวกนี้เลย dungeon อุปกรณ์เนาะนะครับนี่พวกเนี้ย ไม่ต้องตีบวกใหม่นะบอกไว้ก่อนนะครับก็ย้ายมาได้เลยนะครับโอนย้ายมาได้เลยนะครับแต่ว่าต้องมีของก่อนมันถึงจะโอนได้ถ้าไม่มีของมันโอนไม่ได้นะ นะครับ นี่พอเราเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องกลัวเลยเราเล่นตัวเดียวนะครับไปยาวๆเลยนะครับและถ้าใครอยากเล่นน่ะอยากเล่นอาชีพอื่นก็เปลี่ยนคลาสเอาเนาะใช้บัตรเปลี่ยนเอานะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของการใช้บัตรเนี่ยมันมีในเรื่องของ พวก quest ต่างๆตีแต้มในการลงดันรอบในการลงดันเนี่ย มันคืออันเดียวกันครับ แตกต่างจากการที่เราสร้างตัวละครใหม่เลย นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของการใช้ใบเปลี่ยนคลาสเนาะ เนี่ยผมก็เนี่ย เวล skill ก็เท่ากับตัวนู้นเลยถ้าผมเปลี่ยนคลาส3ก็ เล่นคลาส3ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ถามว่ามันสามารถเปลี่ยนได้กี่ตัวนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้กี่ตัว ติดนะครับไม่อยากเก่งเรื่องนี้เลย <laughs> นี่นะก็สามารถเปลี่ยนได้ ผมไม่แน่ใจว่า limit เท่าไหร่แต่ว่าถ้าใช้เริ่มแรกเนี่ยสายฟรีสามารถซื้อตั๋วได้1อันนะ นี่จากตรงนี้นะครับ เนี่ยผมซื้อไปแล้วใช้ได้แค่1อันเท่านั้นนะครับเรามาดูสายเติมบ้างว่าซื้อได้กี่ใบผมเดาว่าน่าจะ1นะ เหมือนจะไม่มี limit ผมว่าเหมือนจะไม่มี limit นะครับอย่างของสายฟรีเนี่ยมันจะมี limit อยู่ นี่มี limit อยู่นะครับสายเติมไม่น่ามี นะครับก็สามารถเปลี่ยนคลาสได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันยากตรงแค่ทำของแค่นั้นเองหาของมาก็ประมาณนี้เนาะนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยและถ้ามีคอมเมนต์อยากแสดงความคิดเห็นอะไรหรือว่าอยากแนะนำให้ปรับปรุงอะไรหรือว่าอยากทำให้ทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยอย่างนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นะครับ